โอเคแต่กล้องได้ยินเสียงเคาะประตูไหม
ได้ยินดิ
เออยังไม่รู้เลย
ไปดูไปดู
ใครอยู่เคาะประตูตรงนี้
ไข่แม่งวะ
อะไรวะ
ได้ยินเลยวะ
เอ็งอย่าหยิบเข้าไปได้ไหม
ได้
เดี๋ยวฉันหยิบเองก็ได้เข้าไปเลย
ไป
เออฉันวางของไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ได้เลย
ได้ของมาแล้วเว้ย
ผมได้ส่งของมาแล้วครับ เอาใครมา
ไอ้เพื่อนฉันมีไก่ฟรี
อะไร อ๋อขอบคุณ
เออมาเรามาแกะกันนะครับ
วันนี้เราจะมาแกะ
โอเคมาแกะกันนะครับ
กันเลยครับเมื่อกี้ตัดจบไปหน่อยนะครับเพราะเมื่อกี้มีตาผมมาถามนะว่าทำอะไรอยู่อาบน้ำเรียง
โอเคครับเมื่อกี้นี่เลยครับอุ้ยกระโดดกระโดดยามากัดเองครับ
เดินไปหลังบ้านไม่ยาวว่ากูยังไม่ว่างก็ได้
โอ้
เฮ้ยไอ้ดังยังไม่ว่าง
เนี่ยครับแกะออกมาเลยครับโอ้มีซอสอยู่อย่างหนาครับและต้องใช้กรรไกรจากน้องผมนะครับ
เนี่ยนี่เขาแกะอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวคุณจับกันครับคุณจับกันนะครับ ครับมันแกะอย่างเงี้ยครับ
ไม่เห็นไทยไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่าอุ้ย
ไม่เห็นหน้านะครับเพราะผมยังไม่อยากเปิดหน้ายังไม่พอ
ผมหล่อเกินไปครับ
เดี๋ยวสาวๆจะโอ้โหค้างโอ้เปิดไม่ได้
ใดๆตรงนี้ไม่มีเตียวเตียว
เขาป้องกันดีมากเลยครับผมแนะนำเลยครับ
เนี่ยแล้วผมสั่งของมาด้วยเนี่ยอันนี้เป็นของที่ผมสั่งมาครับ
ที่ผมสั่งมา
แต่อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับเนี่ย
สั่งมาให้น้องต้นกล้านะครับ
เนี่ยอันนี้ผมสั่งให้น้องต้นกล้าใช่ไหมครับ
ใช่
ครับต้นเดี๋ยวผมจะแกะกล่องคุณทีหลังนะครับผมเดี๋ยวไปเล่นประตูครับเป็นประตูครับแกะ
แย่แย่แย่
มากำลังแกะนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ก็จะเพิ่มมา 3 กล่อง
หนึ่งสอง
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวผมจับเอง
ใดๆอันนี้
มา แล้วตอนนี้ อันนี้ก็คือ
อะไรครับ
ดึงกระดาษออกมาสิณัฐวิทย์ XD นะครับ
เดี๋ยวผมลองดูนะครับ
เดี๋ยวครับ
คำอวยพร
คำอวยพรนี่นะครับ
คำอวยพร
เดี๋ยวมาเปิดดูทีหลังท้ายคลิปนะครับว้าวของแถมเยอะมากเลยนะครับ มี
แมสลูกชุดด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่ไปโรงเรียนนะครับ
เฮ้ยคุณอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง
โอ้มีตัวตุ๊กตานะครับเขาแถมมาอย่างเยอะ
นี่นะครับ นี่มีตัวนี้
สติกเกอร์ด้วย
มีงูด้วยนะครับ งูต้องมัดไปนะเขาต้องมัดไว้ครับ ไม่งั้นมันก็จะยาวเกินไปแล้วนี่ก็
สติกเกอร์
สติกเกอร์ทั้งหลายนะครับโอ้โหให้เยอะมาเลยครับ
เย้อันนี้คือไฮไลท์ของพวกเราเนี่ย
เฮ้ย นี่
ไฮไลท์เลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็เก็บไว้
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อน
แกะเลยครับ
ไฮไลท์ก็คือปากกา
พวกผมกำลังแกะนะ
นี่ตรงนี้มันจะแกะยากนิดนึงเดี๋ยวผมก็แกะ
ยากนิดนึงครับเดี๋ยวผมก็จะแกะนะครับพยายาม
นี่
นี่ครับ
กระดาษมันหลุดออกมาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ YouTube ไม่บอกลองเปิดดูสิ
นี่ครับ อันนี้คือ YouTube ไม่บอกนะครับ ลองเปิดดูสิ
ไหนเดี๋ยวจะลอง
อย่าดึงอย่าดึง
ดูหน่อย
เดี๋ยวผมจะ
ต้นกล้า
YouTube ไม่บอก
ลองดึงออกมาจากซองนี้ครับหนึ่งสองสาม
ดูนะครับ นะครับ
YouTube ไม่บอก
โอ้
โอ้
ไหนวะ
อะไรเนี่ยครับ
นี่นะครับ
ยินดีด้วย
ยินดี
ยินดีด้วยที่คุณได้
YouTube XD ยินดีด้วย คุณได้รับโล่เปิดได้ด้วย เปิดได้เลยอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวเรามาเปิดดู
นี่ไง
เอาละครับ
นี่
กันนะครับ
เปิดดูแล้ว
ไง ก็พูดจริงนี่มันมี
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเย้
เย้
NUTXD ยินดีด้วย คุณได้รับโล่100,000 sub อ้าว
มาใต้เจอ
พวกผมเพิ่ง6 sub 7 sub เองนะครับ
สงสัยเป็นคนสงสัย
สงสัยของคนข้างบ้านนะเนี่ย โอ
ของข้าง้ว่าเขาดังมากแต่ว่าเขาส่งมาผิดบ้านเลยอะ
ผมจบก่อนครับ บ๊ายบาย นี่นะครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ
มาต่อ EP 2 เลยนะครับ
นี่คือ นี่คือผมมาต่อ EP 2นะครับ นี่คือคำอวยพรที่
เมื่อวานนี้ผมลืมเปิดอ่านคำอวยพรครับ
ผมลืมครับขอโทษ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุที่น้องที่ผมสั่งให้น้องผมก่อนเลยนะครับดูที่ผมสั่งอะไรมาบ้าง
มาแกะ เปิดแล้ว
มันแกะยากมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแกะครับ
แกะเลยครับ อันนี้พัสดุก็ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ
โอ้ข้างในไหมครับน้องต้นกล้าครับมารีวิวหน่อยครับ
เปิดนะครับเปิดดึงเลยครับดึงเลยครับ
นี่น้องต้นกล้าเข้ามารีวิวหน่อยนะครับ
มารีวิวหน่อยครับ
นี่ห้องกระเป๋า
ดูตรงนี้ตรงนี้ครับ
นี่นะครับเป็นกระเป๋านะครับ
เนี่ยก็เป็นกระเป๋านะ เปิด สามารถเปิดได้นะครับนี่
รูบิกสองอันนะครับ อันนี้รูบิกแบบยัง
ลื่นไหมครับลื่นไหมครับ
อันนี้อย่างลื่นเลยครับดูนี่ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวผมแก้ให้ดูนะครับตั้งถ่ายรูปโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมมาได้หนึ่งก่อน ผมยังไม่ลืมสูตรมันนะครับ
อย่างเร็วเลยนะครับ ต่อไป
ต้นยังไม่รีวิว
ลูกตุ๊กตากระต่ายหัวเดียว
ไปครับผมกำลังแก้นะครับ
น้องตุ๊กตาเพิ่ง
สวัสดีครับผมทำก่อนครับ ผมจะแก้นานหน่อยนะเพราะว่าผมแบบแทบจะลืมสูตรมันไปแล้ว โอเคครับแก้เสร็จแล้วครับ ที่ดูเลยไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมีทริคสอนง่ายๆนะครับเสร็จแล้วครับ
ว้าว เนี่ยเป็นกระต่ายนะครับ
นี่ครับกระต่ายน้อย
มันตุ๊กตา
นี่นะฮะมีจอนฟันจะไปเข้าอยู่นะครับ
พวกผม ไอไปสั่งมานะครับผม
แล้วคนเดิน
เจอใน Lazada นะโดนแล้วหนึ่งดอก นี่เป็นกิฟ
มี นี่เป็นไข่ขี้เกียจนะครับแต่เป็นสีชมพู
ใครที่เก็บแต่ว่าพวกผมยังไม่เขาไม่ได้แถม ที่ใส่มาด้วยครับไม่เป็นไรหรอกพวกผมไม่ได้
โอเคครับครั้งสุดท้ายนะครับต่อไปเราจะมาอ่านคำอวยพร
เนี่ยครับอาจจะเป็นอ่านคำอวยพรนะครับ
มาดูมาหน่อยครับ
นี่
นี่ครับ
ครับเปิดเลยครับ
ได้มาแล้วครับ
ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ
นี่ครับทุกคนอ่านนะครับอ่านพร้อมๆกันนะในของค่ะดีใจ
ดีใจด้วยนะคุณผ่านมาถึง
ด้วยนะคะ มาถึงจุด
จุดนี้แล้วขอให้
สู้ต่อไป
สู้ต่อไป
โอเคครับ
ว้าวโอเคครับก็ขอบคุณทาง YouTube มากเลยนะครับที่ให้พวกผม แต่ว่าคุณส่งผิดบ้านหรือเปล่าครับ
ได้แล้ว
บ๊ายบายนะครับตอนนี้ผมก็จะได้พรุ่งนี้พวกผมมาทำคลิปต่อนะครับ แล้วก็นะครับ